สองงง งงตึ๊บเลย ไป สี่สี่ ไปชนะไปหม้อสาวดีกว่า ไปหม้อใครดีอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะ แหลกว่าเครื่อง เอ้า มายืนกองอะไรกันตรงนี้เนี่ย เอ้า กูงงเลย เดี๋ยวเราหาผู้หญิงมอก่อนนะ อุ้ย คนนี้ดูก่อนนะทุกคน อุ้ย ผมผูกไฟฟาดเขาแล้ว ให้หัวหัวใจไปหนึ่งที เฮ้ย อายุโอเคเฮีย ที่บอกน้องมากับแฟน ใช่แฟนปะวะ ไม่นึงนะ ไม่นึงนะทุกคน ผมผมดูก่อน ใช่แฟนปะ น่าจะไม่ใช่นะ โอเค โชว์ท่าเต้นไป ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ท่านี้ก็ได้มาฟรีนะครับ สระผมไหมมาสระผมฮะสระผม สระผม ต้องเจออาจารย์หม้อผม เนี่ยครับ <laughs> เอ้า ไอ้เหี้ย กูผมก็ทำเป็นนะครับ คนนี้นะครับ เอ้า ขึ้นอะไรกูเนี่ย อะไรวะ อะไรครับเนี่ย เอ้า อะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการแอดเข้าไปนะครับ
นะจะดูแลคุณยิ่งกว่าสายลับชอบเวลาเวลาเวลาเธอยิ้มสายตาเธอมองอย่างฟินก็ไม่ได้มันโนฉันพูดจริงๆชอบเธอนะแม่ดาริ่งดูแลอย่างดีฉันก็จะไม่ทิ้งโกหกเอาปืนมายิงเธอนี่มันสวยเกันไปอะเปล่าคบเธอจะได้กลัวเป็นข่าวที่นี่มัน
โอ้โห เขาไม่รับแอดว่าทุกคน โอ้ เกินไปแล้วรับแอด เขาไม่แอดผมอ่ะทุกเขาไม่รับแอดผมอ่ะทุกคน
อาจจะเป็นเพราะความรักไม่มีคำตอบ เลยบอกไม่ได้จริงๆ ทำไมต้องรักคนนี้ฉันก็ไม่รู้อยู่มาตั้งนาน
เย้ เขารับแอดแล้ว
ไม่เคยไม่เคยทำ
เขานอนอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย จ้า จ้า เอ้า อีหยังวะ แล้วก็ออกไป ใคร add กูมาอีกเนี่ย เอารับ <laughs> เออกูก็รับแบบมั่วๆเลยนะ <laughs> อะไรครับเนี่ย แล้วมาคุยอะไรกันเนี่ย เอาผม ผมมั่วคนนี้แล้วกันนะครับทุกคน รับสมัคร test clan นะครับรับสมัคร เอาเฮ้ย เอาเอาออกไปได้อีกเอา เอาเอาเอา รับสมัครคนเข้า clan อยู่นะครับ ไม่ต้อง test ก็ได้ หรือ test ก็ได้ครับ ถ้าทุกคนอยาก test ก็ test นะครับ ถ้าคุณไม่อยาก test ก็ไม่ต้อง test นะครับ ทุกคนก็ไม่อยาก test อะเออแต่ต้องแบบ ผมขอแบบ เดี๋ยวผมจะไปตั้งค่านะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเวลห้าสิบขึ้นไปนะครับ เวลห้าสิบขึ้นไป rank อะไรก็ได้ แต่แต่เวลห้าสิบขึ้นไปนะครับ on เกมทุกวันนะครับ แต่หัวหน้า clan ไม่ค่อย on เกมนะ <laughs> on เกมทุกวันแต่หัวหน้า clan ไม่ค่อย on เกมนะครับ ก็นี่นะครับ ทัวร์นาเมนต์เมื่อวานนะครับ ก็ทำถึงแล้วนะ ทัวร์นาเมนต์เมื่อวาน ก็ต้องช่วยกันทำทัวร์นาเมนต์นะครับ ใครเข้า clan ผมมาแล้วนะ clan ผมเวลสามนะครับ ก็รายละเอียด รายละเอียดคือเวลห้าสิบขึ้นไปนะครับอนุมัติ auto นะครับ ก็ใครอยากเข้า clan ผมก็ add ยู ไอ ดี นี้มาเลยนะ เฮ้ย หรือพิมพ์ชื่อ clan ก็ได้นะ เอาเฮ้ย ก็ กดข้อหนึ่งคือ ช่วยกันทำทัวร์นาเมนต์นะครับ อืม ครับ clan ผมสิบเก้าคนนะครับ ผมเข้าไปทำคนรู้จัก ผม add เข้าไปนะ นี่ โอเคครับก็